ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel จันเดียอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทดลองกลุ่มกระสุนของเจ้าตัว CZ สี่ห้าเจ็ด จากัวของผมตัวนี้นะครับ กับกระสุนทั้งหมด หก ยี่ห้อทั้งหมดนะครับ หก ยี่ห้อ ในระยะ สามสิบ เมตร อย่างละ ห้า นัดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกลุ่มกระสุนยี่ห้อแรกกันเลยนะครับ ยี่ห้อแรกที่ผมจะทดสอบในระยะ สามสิบ เมตร วันนี้ก็คือ เอส แอนด์ บี Club ตัวกล่องสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ผมเคยทำคลิปว่าเจ้า เอส บี ตัวนี้ไขหัวกระสุนมันแห้งนะครับ เมื่อเรานำมาใส่แล้วมันใส่ยาก แต่ตอนนี้ผมสามารถแก้ปัญหาได้แล้วนะครับ สามารถนำออกกลับมายิงได้อย่างเหมือนเดิมทุกประการนะครับ เหมือนเดิมทุกประการ เป็นยี่ห้อกระสุนที่ยิงได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูว่ากลุ่มกระสุนของเขาจะเป็นยังไงสำหรับยี่ห้อ เอส บี ในระยะ สามสิบ เมตร ใช้เป้ากระสุนปืนอัดลมนะครับ ขนาดเล็กมากๆนะครับ มองไกลๆ ขนาดประมาณ หนึ่ง คืบฝ่ามือนะครับ ยิงในระยะ สามสิบ เมตร ค่อยๆยิงนวดๆไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับกลุ่มกระสุน เอส บี Club กล่องสีน้ำเงิน ก็จะได้กลุ่มประมาณนี้นะครับ กลุ่มประมาณนี้ ท่านลองพิจารณาดูนะครับ ว่ากลุ่มของ เอส บี Club นั้นเป็นยังไง ต่อมานะครับ ยี่ห้อที่ผมชื่นชอบและติดตัวปืนตลอดเวลานะครับ ก็คือยี่ห้อ Aguila Super Extra นะครับ ผมก็จะทำการทดลองยิงไปประมาณ ห้า นัดนะครับ ห้า นัดในระยะ สามสิบ เมตร เป้าขนาดเท่ากันเลย เป้าขนาดเท่ากันเลย ยิงทำกลุ่มนะครับ ดูว่ากลุ่มจะอยู่ประมาณไหน ยิงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เมื่อยิงเสร็จแล้ว เรามาดูกลุ่มของปืน Aguila Super Extra กล่องสีเหลืองนะครับ ขนาด size standard แบบนี้นะครับ หัวดำก็จะได้กลุ่มประมาณนี้ในระยะ สามสิบ เมตรเท่ากันนะครับผม ยี่ห้อต่อมานะครับ เป็นยี่ห้อที่ผมบอกเลยว่าราคาถูกที่สุดในร้านเท่าที่ผมหาได้นะ อาจจะมีถูกกว่านี้นะครับ แต่ผมว่ายี่ห้อนี้ก็ราคาถูกเช่นกัน น่าจะมีอีกยี่ห้อหนึ่ง เอ็น อาร์ ซี ซึ่งผมไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็มียี่ห้อนี้ครับ Armscor สี่สิบ เกรน ทั้งสามยี่ห้อที่ผมทดสอบมาในขนาด สี่สิบ เกรนเท่ากันเลยนะครับ ลืมบอกในส่วนของ Aguila กับ เอส แอนด์ บี นะครับ หรือ Sellier Bellot ตัว Armscor นะครับ เมื่อยิงไป ห้า นัดก็จะได้กลุ่มกระสุนประมาณนี้ ทุกท่านว่ายังไงครับ กลุ่มกระสุนของ Armscor ได้กลุ่มกระสุนประมาณนี้เลย ตั้งกล้องนี่ผมใช้ตัว อากิล่านะครับ ตั้งกล้องในระยะ สามสิบ เมตรเนี่ย set zero ที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ set zero ที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตร แต่ตอนมาทดสอบกลุ่มกระสุนเนี่ย ใช้ระยะ สามสิบ เมตรนะครับ มันอาจจะขึ้นไปนิดนึงนะครับ Armscor สี่สิบ เกรนได้กลุ่มประมาณนี้นะครับ ต่อมานี่เลยครับ ยี่ห้อยอดนิยมของประเทศไทยอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Ele Sport กล่องสีเขียวนะครับ Ele Sport กล่องสีเขียว อีกยี่ห้ออีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Ele Action เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะนำมาทดสอบให้ทุกท่านได้ดูนะครับสำหรับ Ele Action กล่องสีขาว แต่อันนี้เป็น Ele Sport กล่องสีเขียวนะครับ ทดสอบ ห้า นัด ได้กลุ่มกระสุนประมาณไหน อ่าเมื่อยิงเสร็จแล้วเอามาดูนะครับ นี่ครับ คือกลุ่มกระสุนของอีเล่เขียวนะครับ อีเล่เขียวรู้สึกว่ามันจะกินขวา ผมอาจจะต้องปรับกล้องมาซ้ายนิดนึงนะครับ ได้กลุ่มประมาณนี้ นะครับ กลุ่มประมาณนี้ ต่อมานะครับ กลุ่มกระสุนยี่ห้อที่นัก ยิงปืนนะครับ นักกีฬายิงปืนลูกกรดจุดสองสอง แอล อาร์ ชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยก็คือ ยี่ห้อ อาร์ ดับเบิลยู เอส Target Rifle กล่องสีส้ม ตัวนี้ราคากลางๆนะครับ ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงจนเกินไป ผมนำมาทดสอบในวันนี้ เดี๋ยวมาดูกลุ่มกระสุนกันเลยนะครับ กลุ่มกระสุนของ อาร์ ดับเบิลยู เอส Target Rifle กล่องส้ม ได้กลุ่มกระสุนประมาณนี้ครับผม นี่คือกลุ่มกระสุนของยี่ห้อ อาร์ ดับเบิลยู เอส Target Rifle นะครับ นักยิงปืน Rifle จุดสองสอง ส่วนใหญ่จะนิยมชมชอบในการ ใช้กระสุนประเภทนี้นะครับ ต่อมายี่ห้อสุดท้ายนะครับที่ผมชื่นชอบอีกตัว เป็นยี่ห้อ ซี ซี ไอ Stinger นะครับ ซี ซี ไอ Stinger อ่าเป็นกระสุนหัวรูของตัว ซี ซี ไอ อ่าเป็นกระสุนหัวระเบิดหรือหัวไม่ใช่หัวระเบิดเป็นหัวรูนะครับกระสุนหัวรู ที่ น่าจะอัดดินปืนมาสูงพอสมควรนะครับความเร็วกระสุนเขาจะสูงกว่าตัวอื่นๆ เลยก็คือ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆฟุต ต่อ วินาทีนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ฟุต กว่าๆต่อวินาที อ่าเมื่อผมเล็งจี้ไปที่ตรงกลางนะครับเมื่อผมเล็งจี้ไปที่ตรงกลางในระยะ สามสิบ เมตร จะเห็นว่า กระสุนกลุ่มกระสุนนั้นจะไปตกประมาณเลขห้าเลขห้าเลขหกเลยนะครับ กลุ่มกระสุนนั้นจะไปตกประมาณเลขห้าเลขหกเลย ผมเลยทำการลองเล็งเผื่อนะครับ เล็งเผื่อลงมาประมาณ สอง มิลเลียมครับ สอง มิลเลียม กระสุนก็เลยตกประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็แสดงว่าถ้าต่อไปผมจะนำ ซี ซี ไอ Stinger ไปยิง ผมจะต้องเล็งเผื่อลงข้างล่างนะครับ ประมาณ สอง มิลนะครับ สอง มิล โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบทั้ง หก รุ่นนะครับ ไว้บนหน้าจอให้ทุกท่านได้เซฟภาพนำไปรับชมนะครับ ผมยิงระยะ สามสิบ เมตร ได้กลุ่มประมาณนี้ ทุกท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไร ท่านสามารถคอมเมนต์เข้ามาติชมได้นะครับ ถ้าผมได้มีโอกาสไปสนามระยะ ห้าสิบ เมตร เดี๋ยวจะมาลองยิงทำกลุ่มระยะ ห้าสิบ เมตร ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ วันนี้ผมมาที่สนาม สามสิบ เมตร ผมเลยมาทดสอบนะครับ ระยะ สามสิบ เมตร ให้ทุกท่านได้ชม โอเคครับ สำหรับ Channel จันเดียวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Cz สี่ห้าเจ็ด นั้นเป็นปืนที่ผมรักมาก เพราะเป็นปืนกระบอกแรก ผมได้ตามหาเสื้อที่จะใส่เป็นที่ระลึกนั้นไม่ค่อยจะมีเลย จึงได้ทำการออกแบบและสกรีนลายเสื้อมาใส่เองซะเลย ถ้าท่านอยากสนับสนุนช่องของผม สามารถอุดหนุนเสื้อของผมได้ในราคาปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือเพียงเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น กดสั่งซื้อเสื้อ Cz สี่ห้าเจ็ด ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดที่ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือสแกน ไลน์ ไอ ดี ของผมตรงนี้ได้เลย กดเลยครับ